สวัสดีครับ EP 2 ไอ้ชยามึงถือโทรศัพท์ไปด้วย มืดดิ
ไม่ได้ ไม่กล้า ไม่กล้าเสี่ยง
ทั้งหับทั้งโทรศัพท์ ไอ้สะเกาะฮะ ไอ้จิตใบโต๊ะไหม ไหน
EP 2 ครับ ไม่มีทางไปครับ ต้องข้ามน้ำครับ ทำยังไงครับ ตัดสินใจ ไปครับ ข้ามมาข้ามครับ ข้ามน้ำแล้วครับ ถ้ามาเจอรอยแล้วครับ ไปต่อกันครับ ไปแล้วครับ ไม่ทันนะครับ <coughs> นี่ครับรอย มีความหวังขึ้นมาอีกแล้วครับ เจอรอย ข้ามน้ำข้ามทะเล สามสี่ข้ามแล้วครับ สมบูรณ์ ไปครับ มีพี่ควานมาสมทบอีกห้าหกคนครับ ช่วยกันครับ ตามกันต่อครับผม เจอขี้แล้วครับ
ขี้สดๆ ร้อนๆ ใหม่ๆ
เจอ
มาแล้วครับ เอ้า
โอ้ เจอแล้วครับ โอ้โห ใครขี่มา ข้ามน้ำตั้งนานมาเจออยู่ตรงนี้ โอ้
ดีใจมากเลยครับ
เจอแล้วครับ
นี่ครับผม เจอแล้ว
ข่อยก็ตามมามูนจน ลอยหาครับ ไปลอยก็เอามุดอยู่บืน
เจอแล้วครับผม
ปลาอยู่ข้านี่
บอกกะเท่านั้นเขาว่า มันขวมน้ำแป๊บนึงเอง แต่ใหญ่แค่นะ ข่อยไปตามฮอดพุ่นไหน มันบ่มีทางไปก็ตัดสินใจขวมน้ำมา
ขวมน้ำหม่องใดนี่
นี่ บ่มีทางไปได้ถ้าบ่ขวมน้ำนี่
มันติดปอกแล้วบ่
ติดปอกข้า ปอกข้ายังในลอยน้ำน่ะ
เราเสือปอกหาง
คันว่าเฟ้ก็เฟ้เนาะ
เนาะ โอ้ จะคือบ่แน่ไหม เพิ่นก็ย่างมา
ไป ขี่ไปเลย ขวมน้ำ ถ้าบ่ขวมน้ำไปบ่ได้หรอก
เจ้าลองดูคนละแห่งเหรอ เจ้า
ลองหักอะ
หน้าจูงไอ้ใบตัวจุกข้ามันลองอ่ะ บิดกูบ่เน่งมวยบื้อนี่
แม่นบ่ยื้อ
กล้วยตอมมองนะป้าจังจูนแต่บ่าย 3
เออ กล้วยตัวสีโบนะ นี่ไปจุดยังไงได้หรอวะ
แต่บ่าย 3
ลอยขวมน้ำตั้งแต่บ่าย 3
เด้งตั้งแต่บ่าย 3 แต่เล็กจะเยอะฮะ 6 โมงบ่
ห้อยมันนอนอยู่ฝั่งปูนเอง คอย เออ คอยมาตามมา
พากันว่ายน้ำมาครับ ไปเร็ว ไปเร็ว
สงสัยจะหลงทางนะครับ หาทางกลับบ้านไม่เจอ เราก็ต้องลองดะไปอีก โอ้ย ต้องข้ามน้ำกลับคืนครับ
กุญแจเตี้ยๆ ติ
กุญแจดอกก็น้องตุ้ยแน่ รถให้จอดดอกนี่ดิ ลองจุกเลยหน่อย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตู้ ใส่ท่องอยู่ในบ้าน
เออ นี่ขวมมันนี่เลย ขวมบนเฮาน่ะ <coughs> ฮะ
คือจะลอยได้เนาะ
แล้วนัดอยู่เลยบ่เนี่ย เสียงรถ นัดอยู่แล้ว เอา ไอ้บ้าเอ้ย สมบูรณ์จริงๆ ครับ สมบูรณ์นี่สงสัยหลงทางนะครับ ก็ <coughs> ถ้าไม่เปียกก็ไม่เจอ หนาวไหมครับ
หนาว หนาว ขี่รถมันให้ลองได้นะ
มันเอาบุญลองได้เนาะ
โอ้ ให้ขี่รถ โอ้
<coughs>
รับเอ รับเอ
ก็
แล้วมองเราปะนะ มองเราปะนะ
ถ้าเป็นช้างเด็กนี่ไม่กล้าข้ามน้ำหรอกครับ อันนี้ช้างใหญ่นะครับ ข้ามเลย ไม่กลัวเลยครับ
เจอแล้วครับผม
เจอแล้วก็ดีใจ
กลับบ้านแล้ว
พากลับบ้านนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะข้ามน้ำยังไงครับ
ก็คิดว่าจะหลงทาง คิดว่าหลงทางแน่นอน <laughs> ถ้าไม่หลงทางเขาคงกลับบ้านเองนะครับ ระยะการติดตามก็อยู่ประมาณ 20 กิโลนะครับวันนี้ 20 กิโลนี่ไม่กลัวครับ กลัวข้ามน้ำนี่ครับ ต่อไปนี่ หนาวอีกครับ
ให้พวกขึ้นไปที่ละ ที่ให้
<coughs> ถ้านับแม่น้ำนะครับ
นี่นะครับ รอยโซ่ที่
นี่ครับ สมบูรณ์ ดี ยังดีที่มีรอยโซ่ ถ้าไม่มีรอยโซ่นะครับ เราก็ต้องใช้โดรนนะครับ หาอย่างเดียวหรือตามติดตามทางด้านมุมสูงนะครับ ถ้างั้นไม่เจอแน่นอนครับ ตามเจอก็เพราะรอยโซ่นี่แหละครับ ดูครับ สามสี่แม่น้ำ ข้ามมาได้ยังไงครับ นู่น นี่ก็แม่น้ำหนึ่งนะครับ เห็นขาวๆ นู่นก็อีกแม่น้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคลองมาอีกนะครับ แล้วก็มีหนองอีกนะครับ รวมแล้วประมาณห้าแม่น้ำนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่เดิมครับ โดยใช้เหมือนเดิมครับ ดูครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยว สมบูรณ์ไปหลัง ให้ควานไปก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว บงไม่ลดเฮ้ย บงไม่ลดร้อย เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นช้างแล้วไม่เห็นมีดอีกครับ เอาสามทหารช่วยกันหามีดหน่อย
อะไรนะครับมาครับ
ไปทางนี้เดี๋ยวเหยียบมีด
ช้างหายเจอช้างไม่หายเลยนี่ครับ
สมบูรณ์ไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเหยียบมีด
เตะเนื้อ สลักฟันฟันกี่ จังหวะมาวะ
นี่ครับ
โอ้นั่นเต็กเต็กเต็กไหน
อย่าตามไปเด้ออย่าตามไป ไปแล้ว พานุดน้ำเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ซับซับซับคอย เฮ้ยอย่าขึ้นมาก่อนอย่ามาแก้มัน ซับคอย
<laughs>
ซับคอย
เออ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อาบน้ำกันครับ
ดู
เก่งมากครับข้ามน้ำมูลข้ามน้ำสี่ห้าน้ำ ทางสมบูรณ์ เมื่อเราเจอตัวแล้วก็โอเคนะครับพากลับบ้านเลยนะ
เอารับของก่อน
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
โอเคโอเคขอกันอยู่เพื่อนพูดแล้ว
แล้วครับผมตามหาแล้วมีดหายครับ
ไม่ถ่ายครับโอ้ยไม่ไหวแล้วครับวันนี้
มีควันชุดหายครับ
ไปทางไหนนี่ทาง
ไอ้ขาดทุนหรือเปล่า
ฮะนี่ยายนี่ ก็
สุดยอดเฮ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
โอ้ครับโชคดีครับ
เฮ้ยโอ้ thank you
อาจารย์มาเท่า
ไอ้บิ๊กหรือเปล่านะ
จำดีได้ดีแตะกายเคยไหม
เจอแล้วครับโอ้ ย
ฮะก็ไปแตะกายนะเรียบร้อย
เฮ้ยดับห้อยเฮ้ย
กลับแล้วครับผม
น่าไปเชื่อให้ใช่ไหม นี่วะ
เออพี่คือ อยากทายได้หรือไม่ฟังหนุ่ม
ก็ เสียรองเท้าไปหนึ่งคู่ครับไม่เป็นไรครับ
ขอลูกควันเขาครับ
ของลูกควานครับ
มันหนาว
ชื่อใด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  ชื่อใด ชื่อใด มองไหม
ก็ ภารกิจตามหาช้างนะครับ เจอแล้ว
ที่บ้าน
ไปเจอที่คลิปที่บ้านนะครับแต่ไม่มีใครให้อยากหายแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนประมาณแต่เมื่อวานประมาณบ่าย 2 โมง ตอนนี้เจอ
บ่ายสามหรือไม่
ประมาณ
น่าจะบ่ายสองแล้วบ่ายสามเอามาสาม
นี่กี่โมงละทิศกี่โมง นี่โมง
ตอนนี้นะ9:17
9:17 นาทีนะครับเจอแม่สมบูรณ์ข้ามน้ำมา5 แม่น้ำนะครับ สุดยอดเลย นี่ครับ
เอากี่ทอนแล้วว่ามันเนี่ย
ดูครับแต่ละคน
ไปเดี๋ยวจะไปทอนโดน
นี่จะไปได้เราทำไมกูมุดตะขอหนึ่งเลย
<laughs>
ตกแต่เด็ก
ก็ ขอบคุณควานช้างทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปตามหารถกันต่อนะครับรถมอเตอร์ไซค์เราจอดไว้ฝั่งนู้น ภารกิจตามหารถต่อ ไปครับผม ก็เดินทางกลับบ้านครับ ก็เจอแล้วนะครับ ระยะทาง ก็ประมาณเกือบ20 กิโลครับนี่เขามาลงมา ขอบคุณชาวช้างนะครับที่ช่วยกัน ใจดีมากครับช่วยกันเลยนะครับ ครับ ทางสมบูรณ์ ก็เป็นการร่วมงานเช่นกันนะครับ ข้ามแม่น้ำนะครับแม่น้ำนี้ก็ข้ามนะครับเมื่อกี้นี่ พื้นที่ราบสูงนี้ก็ข้าม นี่ก็วาดตามมาทางนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผูกช้างระมัดระวังนะครับก็ ติดตามช่องทางครับ ว่าอีกนะครับ ใจให้พวกเรา ช้าง ความนี้ วันนี้ก็ลา เรื่องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ